นี่คือกิ่งแก้วมังกรที่ตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่หลังจากแต่งกิ่งแล้วนะครับ ครับหลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็เปิดน้ำรดน้ำนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งเป็นเชื้อรานะครับ ใส่ปุ๋ยวันนี้เลยนะครับ วันที่10นะครับ วันรัฐธรรมนูญ แล้วกำลังเปิดน้ำใส่นะครับเนี่ยครับคือกิ่งที่มันติดเชื้อรานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากแบ่งปันกิ่งเนี่ยที่ผมไม่แบ่งปันให้เพราะว่านี่แหละครับ ผมยังหาวิธี กำจัดเชื้อรายังไม่ได้เลยนะครับ ติดเชื้อราอยู่ประมาณ5ต้นนะครับ ส่วน5ต้นนี้ก็คือไม่ติดเชื้อรานะครับ ข้อแตกต่างว่าทำไมติดเชื้อราก็คือ5ต้นที่แล้วนะครับ คือ มันมีปุ๋ยขี้วัวเหลืออยู่นะผมก็ลองใส่ดู5ต้นนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากสรุปนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาชมบรรยากาศ หลังจากที่ ตัดหญ้ามาอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ซื้อขี้ไก่นะครับ ซื้อขี้ไก่มา ใส่ที่โคนเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้อัปโหลดคลิปนานแล้วนะครับนี่ครับ อาการเชื้อราที่เป็นก็คือลำต้นจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เน่าเปื่อยนะครับ ท่านใดที่เคยเป็นแบบนี้อาการแบบนี้นะครับ ก็ แนะนำได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ยัง ไม่ได้ค้นหาข้อมูลนะครับ แต่สำหรับ3ต้นนี้4ต้นนี้นะครับ กิ่งค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็ว่าจะเอากิ่งของต้นนี้นะครับ ไป เพาะชำเพิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่10ธันวานะครับ อาทิตย์หน้าจะอัปเดตดูว่าเมื่อเรารดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วมันจะแตกยอดอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ